ครับเดี๋ยววันนี้เรามานะครับ รีวิวนะครับ ระบบกันขโมยนะครับของSHODAIนะครับ ว่าคุณสมบัติของSHODAIมีอะไรบ้างครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ระบบการขโมยครับจะมีรีโมทมาให้นะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดหลายแบบนะครับ4แบบนะครับมีแบบ A แบบ B แบบ C แบบ D ครับวันนี้เราเอา แบบ B มา test นะครับ แบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ก็ ครับรีโมทก็จะมีปุ่มนะครับ มี4ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มเป็นตัวปุ่มล็อกนะครับ ล็อกแบบมีเสียงเตือนนะครับ ปุ่มที่2ก็คือปลดล็อกทุกอย่างนะครับ ปุ่มที่3ก็คือเป็นปุ่มล็อกแบบปิดเสียงนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งระดับการเตือนได้ด้วยนะครับถึง4ระดับนะครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ครับ การทำงานครับล็อกแบบล็อก เสียงนะครับแล้วก็กดล็อกได้เลยครับ1ครั้ง อันนี้คือล็อกแบบมีเสียงนะครับ ก็ระบบครั้งแรกนะครับเราล็อกไว้จะมีการเตือน1ครั้งนะครับถ้ามีใครมาแตะครับเสียงครั้งเตือน1ครั้งครับ แต่ถ้าเกิดมีการโดนอีก1ครั้งครับก็จะร้องขึ้นมาเลยนะครับ เราสามารถกดล็อกปิดได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็วิธีสตาร์ทนะครับ เราก็ต้องกดล็อก นะครับ แล้วก็สตาร์ทที่รีโมทได้เลยครับ โดยไม่ต้องใช้กุญแจครับ กด2ครั้งครับ สตาร์ทปุ่มสุดท้ายนะครับ1 2ครับ รถติดเครื่องขึ้นมาเลยครับ ครับ ก็เวลาดับนะครับ ตัวเราสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เราต้องดับด้วยตัวรีโมทนะครับ ก็ตัวปลดล็อกครับ จะดับทุกอย่าง ปลดล็อก นี่ครับ เราก็จะมีแบบโหมดล็อกเงียบแบบปิดเสียงนะครับ ก็คือเป็นปุ่มตัวนี้นะครับ รูปละครั้งนะครับ เรากดปุ่มนี้ไปเลยครับ มันจะเป็นโหมดล็อกแบบปิดเสียงนะครับ นี่คือล็อกปิดเสียงนะครับ ระบบการขโมยยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ไม่มีเสียงเตือนแค่นั้นนะเห็นไหมครับ มีไฟโชว์เหมือนเดิมครับ นะครับ ตอนนี้คือการขโมยเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เราล็อกปิดเสียงไว้นะครับ หรือมีการนะครับ ดูนะครับ กดล็อกเสียงไว้นะ ครับ ในกรณีที่ล็อกปิดเสียงไว้นะครับ ถ้ามีใครมาแตะต้องรถ หรือว่ามีการใช้กุญแจผีทับต่อขโมยรถนะครับแบบสมมติต่อกุญแจตรงนะครับ รถจะมีเสียงร้องขึ้นมาแล้วจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ นะครับ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ติดครับ มีเสียงร้องขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ นะครับ ฟังก์ชันดีมากๆครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งครับในกรณีที่ โดนนะครับโจรกรรมต่อหน้าต่อตาครับมีการขโมยรถไปนะครับใช้กุญแจเราไม่ล็อกไว้ครับ สตาร์ทดูครับ เราลืมล็อกรถไว้นะครับ รถสตาร์ทติดเองได้ครับแต่ถ้ารีโมทอยู่ที่ตัวเรานะครับเราสามารถกดล็อกเลยนะครับรถดับขึ้นเลยครับ นี่ครับดูครับกดล็อกครับ รถดับเลยครับเห็นไหมครับ รถดับขึ้นมาเลยครับโอ้ฟังก์ชันดีมาก แล้วก็สามารถตั้งระดับการเตือนได้ด้วยนะครับตัวนี้4ระดับนะครับ ครับวิธีตั้งระดับการเตือนนะครับ กดปุ่มตัวล็อกระฆังนะครับปุ่มที่3นะครับกดแช่ไว้เลยนะครับ กดแช่ไว้จะมีเสียงขึ้นมาครับ นี้ระดับ4ครับระดับ1ครับ ระดับ2ระดับ3ระดับ4ระดับ1ครับถ้าเราต้องการระดับไหนนะครับเราก็กดปุ่มล็อกเงียบไปอีกทีครับมันก็จะเป็นระดับนั้นครับระดับ1คือแข็งสุดนะครับ2 3 4อ่อนตามลงครับ ครับก็สินค้าของเราครับรับประกัน1ปีเต็มครับแล้วก็มี สายไฟตรงรุ่นทุกรุ่นนะครับสนใจติดต่อครับ ตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
Got you by my side, holding on so tight. We'll never say goodbye. We'll never say goodbye. We'll never say goodbye. This is what you.